ผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอปกบีไก่ที่เคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Zenless Zone Zero นั่นเองนะฮะและวันนี้นะครับมีอัปเดต 1.5 นะครับกับตัวใหม่ที่เข้ามานะครับก็คือ astra yao นะครับใช่ไหม astra yao อ่านผิดไม่เป็นไรช่างมันเถอะครับอย่าไปซีเรียสนะครับและก็พร้อม rerun นะครับ ellen ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ตอน 1.4 นะครับว่าจะมีการ rerun ellen กลับมานะครับตั้งแต่ 1.4 แต่ว่ามีการคลาดเคลื่อนนะครับก็คือเขาเอามา rerun ตอนช่วง 1.5 นั่นเองนะครับในส่วนของ astra yao เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัว support ธาตุอีเทอร์นะครับที่ เอาเป็นว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น full support จริงๆเลยนะ
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ UID ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ www.goldentermgame.com หรือ line @goldentermgame.com แอดมินดูแล 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
ถ้าเกิดแบบว่าเทียบกับตัวละครอื่นที่เป็น support ที่แบบว่าเป็น support กึ่งโจมตีนะคือแบบเอาตัวละครมาโจมตีเล่นอะไรได้อย่างนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือ buff ค่อนข้างเยอะนะครับ buff เยอะแล้วก็มี heal นะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยซึ่งโอ้โหก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า astra yao เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เล่นยังไงนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางอะไรต่างๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาเปิดกาชาน้องแอสตากันดูนะครับว่าจะได้เข้ามาสู่ทีมนี้หรือเปล่านะครับเปิดเล่นๆดูนะครับป่ะ let's go ครับผม 10 ครั้ง มีแค่ 10แหละครับเพราะว่าอีก 6 มันไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดได้ S มาจะเป็นการันตีเลยนะครับเพราะว่า ID นี้เหมือนจะการันตีไปแล้วรอบหนึ่งโอเคโผล่มาแค่ A เดียวไม่ได้ลุ้นครับ <laughs> ไม่ได้ลุ้นจริงๆนะครับสำหรับ A เดียวโอเค ป่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแอสตาเหยาทำอะไรได้บ้างนะครับคือเนื่องจากผมไม่มีตัวละครนะอันนี้ผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับเพราะผมเปิดไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ TV Audition นะครับแล้วก็จะมาทดลองเล่นเนี่ยแล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าตัวของแอสตราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับโดยที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับซึ่งตัวของแอสตราเนี่ยเขามีความสามารถในการเพิ่ม เขาเรียกว่าใช้ skill พิเศษนะครับเพื่อที่จะแบบว่าตั้งป้อมอ่ะเขาเรียกพูดง่ายๆก็คือการตั้งป้อมนะครับท่านี้นะครับจะเป็นการตั้งป้อมนะครับ พอเราตั้งป้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวละครเราจะไม่สามารถขยับได้นะครับก็คือน้องเนี่ยจะยืนร้องเพลงแบบนี้นะการยืนร้องเพลงของน้องนะครับเราสามารถที่จะกดคลิกซ้ายนะครับเพื่อทำการโจมตีนะครับก็คือตั้งป้อมแล้วก็โจมตีเป็นธาตุอีเทอร์ได้นะครับซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งก็จะเป็นอีเทอร์หมดเลยนะครับและก็สามารถกด skill อีกครั้งหนึ่งนะครับคือกด skill โจมตีค้างอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อทำการ ไปตั้งป้อมที่อื่นได้ต่อนะครับคือขยับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถกด เขาเรียกว่ากดหลบหลีกนะครับหรือการคลิกขวาหรือกด dash นะครับเพื่อที่จะขยับไปด้านข้างได้ด้วยนะครับเนี่ยขยับมาด้านข้างนะครับแล้วก็ทำการคลิกซ้ายค้างนะครับหรือการกดโจมตีค้างไว้นะครับเพื่อทำการชาร์จพลังนั่นเองนะครับทีนี้ พอเราชาร์จเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะได้พวกเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็จะได้ค่าของในส่วนของพลังงานคอร์ดของแอสตาเหยาขึ้นมานะครับ พอเราได้คอร์ดแอสตาเหยานะครับ ทุกๆ 25 แต้มนะครับ มันจะสามารถใช้เพื่อทำการ support รวดเร็วกับทีมของเราได้นะครับอย่างเช่นเราตั้งป้อมปุ๊บใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่ามุมขวาล่างนะครับ มันจะมีตัวของคอร์ดเด้งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถนี้ได้ และตัวละครแอสตานะครับ จะสามารถยืนแบบนี้ได้เลยนะ ก็คือแบบยืนแบบไร้ตัวตนตรงนี้เลยนะครับ จนกว่าเราจะแบบอันนี้นะครับจนกว่าเราจะสลับมานะครับ เนี่ย แล้วทุกครั้งที่เราสลับตัวตอนที่มันมีสีตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะใช้แต้มพลังงานคอร์ดของแอสตา1แต้มนะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครของตัวละครเราที่สลับมานะครับ แล้วก็ได้ buff อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลย ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ดีนะครับ แล้วก็ ultimate ของเขานะครับ ultimate ของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะสร้าง เขาเรียกว่าคอร์ดให้กับเกจคอร์ดเนี่ยกลับมา full เต็มได้เลยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับทั้งทีมด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับการเอาไปลง dungeon โหดๆหรือว่าดันอะไรต่างๆนะครับ ที่ เราจะต้องแบบเข้าไปปะทะกับ monster อาจจะหลบไม่ทันบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเติมเลือดได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันก็ดีมากนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ การที่เราจะเลิกตั้งป้อมก็คือเราต้องกดคลิกซ้ายค้างเท่านั้นนะครับ เราถึงจะสามารถยกเลิกการตั้งป้อมได้นะครับ แล้วก็ใช้ ulti แบบนี้นะฮะ ใช้ ulti แบบนี้ ปึ้งปึ้งเสร็จเราก็สามารถเปลี่ยนตัวละครลงมาโจมตีได้เรื่อยๆนะครับ ใน ulti นี่ก็คือแบบฟื้นฟูคอร์ดให้แบบเต็มเต็ม max เลยนะ เออถือว่าดี ถือว่าดีมาก ถือว่าดีมากนะครับ ก็เป็น full support จริงๆอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถโจมตีได้นิดนึง เป็น support ที่โจมตีได้นิดหน่อย อันนี้ของจริง <laughs> คือแบบไม่แกงไม่แกงคือแบบ มาแบบตัว support จริงๆเลยนะครับ แล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ย บางทีน้องก็จะช่วยโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดการโจมตีแบบอีเทอร์ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็สร้างปฏิกิริยา disorder ผสมได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องกดให้ทันนิดนึงนะติด stun บ่อยค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ถ้าคอร์ดหมดก็คือไม่สามารถใช้ได้นะ ถ้าคอร์ดหมดก็ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยเราก็ต้องมาเก็บคอร์ดใหม่ มันจะเป็นประมาณนี้ ฮึบ ฮึบเนี่ยปรับเป็นแอสตาปุ๊บ ฮึบหลบ เราสามารถหลบโจมตีคลิกซ้ายค้างนะครับ โจมตีฮึบ มันก็แบบมันก็ไม่เอาพูดจริงๆ มันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นยากนะแต่อาจจะต้องใช้จังหวะในการกด หลบหรือ spacebar หรืออะไรต่างๆ ที่แบบแตกต่างจากตัวอื่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ด้วยความที่ไม่ได้เป็น full โจมตีขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ ทีนี้น้องก็ตั้งคอร์ด ตั้งป้อมไว้ปุ๊บเนี่ยน้องก็จะช่วยเราโจมตีนะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ยก็จะมีธาตุอีเทอร์ระเบิดเข้ามาด้วยนะครับ มีการโจมตีแบบธาตุอีเทอร์เข้ามาผสมด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ เหมือน on field อารมณ์เหมือนกับแบบว่า ตัวละครเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแบบมันก็ดูแบบทำให้ feel มันดูไม่เหงาอ่ะมันแบบมันเหมือนมีตัวละครเพิ่มมานะผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะมี full heal นะครับก็มี healer หนึ่งตัวใช่ไหมมีเป็น healer แล้วก็มี damage เป็นอีเทอร์นะครับซึ่งก็เหมาะกับการเอาไปลงทุกสถานการณ์นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยธาตุอีเทอร์เนี่ยก็แทบจะลงได้ทุกด่านเลยนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Hollow Zero เอยอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีต้านอีเทอร์นะส่วนใหญ่นี่ก็คือแพ้พวกธาตุอีเทอร์หมดเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วถ้าเกิดสมมติผมเปิดแอสตาเหยาได้ บางทีผมอาจจะทำไกด์แอสตาเหยาให้นะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับว่าตัวละครของแอสตาเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วก็ต้องใส่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาว่ากันอีกทีแล้วกันนะฮะก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าสะสมนะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเอามาเล่น combo คู่กับในส่วนของตัวเทพอย่างมิยาบิเนี่ย มันก็น่าสนใจนะ ถูกไหมมันก็น่าสนใจนะ เอาจริงๆแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมาดูก่อนในตัว passive ของแอสตากับตัวของ เนี่ยมันเข้ากันไหมเอ้ยมันจริงๆมันได้นะ เพราะว่าตัวของมิยาบิเองเนี่ยเขาต้องการ support ในฝ่ายเดียวกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอสตาเหยาเนี่ยสามารถเล่นคู่กับตัวเทพอย่างมิยาบิได้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากได้ support เพิ่มเติมและทำให้ทีมมิยาบิมันเก่งขึ้นด้วยนะครับ ก็รอดูครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายฮะ สวัสดีครับผม